ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นอย่างไร ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ได้ไพ่7เหรียญนะคะ The Lover นะคะ แล้วก็ไพ่8ดาบ พูดถึงสิ่งณตอนนี้ถ้าชาวราศีเมถุนใครก็ตามที่กำลังเจอปัญหาอุปสรรคมรสุมชีวิตครั้งใหญ่อยู่ อยากให้ชาวราศีเมถุนอดทน อดทนมีสตินะคะ คุณอาจจะเจอมรสุมชีวิตทางด้านการงานหรือธุรกิจหรือการเงินความรักทุกอย่างหรืออะไรก็ตามณตอนนี้นะคะ ถ้าใครเจอมรสุมอยู่คุณต้องอดทน คุณต้องบอกตัวเองว่าฉันต้องผ่านณช่วงนี้ตอนนี้เหตุการณ์ตอนนี้ไปให้ได้นะคะ คือมันมีสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ชาวราศี เมถุนอาจจะมีคดีความ นะคะ มีโอกาสธุรกิจ มีปัญหาการงานมีปัญหาตกงานถูกไล่ออกอะไรประมาณนี้ หรือเป็นหนี้ถูกโกงนะคะ เป็นหนี้ถูกโกงถูกบังคับคุณทำนิติกรรมอะไรต่างๆก็ตามนะคะ ชาวราศี เมถุนนะคะ คุณจะทำอะไรก็ตาม คุณห้ามพูดปากเปล่าเด็ดขาดคุณต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนให้ถูกต้องตามหลักกฎหมาย คุณอย่าทำอะไรที่มันขัดกฎหมาย หรือทำเทาๆดำๆเด็ดขาดณช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนณช่วงนี้เหมือนมีมรสุมเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนเจอเรื่องอะไรตอบไม่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับผลกรรมที่คุณเคยทำมาในอดีตจะส่งผลให้ณชีวิตคุณตอนนี้ มรสุมชีวิตของคุณเป็นเจอเรื่องอะไร เจอปัญหาเจออุปสรรคเรื่องอะไร นะคะ คุณต้องบอกตัวเองว่าฉันจะต้องอดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ เชื่อมั่นในตัวเองต้องอดทนแล้วผ่านมันไปให้ได้ แล้วสิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ รอคุณอยู่แน่นอนนะคะ ความสิ่งดีต่างๆ แต่ช่วงนี้ที่มรสุมต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิต อยากให้ชาวราศีเมถุนอดทน อดทน คุณจะเจอปัญหาคืออะไรที่มันไม่ใช่ คุณต้องปล่อยมันไป ปล่อยมันไปนะคะ ถูกหลอกถูกโกง มีปัญหาธุรกิจอาจจะไปไม่รอด อาจจะตกงาน มีปัญหาที่ทำงาน อะไรก็ตามนะคะ แล้ว เมื่อคุณผ่านมันไปแล้ว เมื่อมันปัญหาต่างๆ มันผ่านไปแล้ว ให้คุณ เหมือนกับ ทำจิตใจใหม่ ตั้งตัว ตั้งสติ ตั้งสมาธิ รวบรวมพลังจิตพลังกายใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ คุณจะลงมือลงแรงทำอะไรก็ได้ หน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ คุณต้องมองหาก่อนว่า ฉันชอบอะไร ฉันอยากทำอะไร ฉันมีความสุขกับอะไร นะคะ ชาวราศีเมถุน คุณต้องมองหาสิ่งที่ตัวเองชอบรักสนใจ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งนั้นที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณผ่านปัญหาอุปสรรคมรสุมชีวิตไปแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณเจอคลื่นลูกใหญ่ เจอมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตนะ ชาวราศีเมถุนอยากให้อดทน อดทนและก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ บอกกับตัวเอง ฉันต้องผ่านมันไปได้ พอผ่านไปได้ปุ๊บเริ่มต้นใหม่ ลงมือทำ ลงมือทำนะคะ แล้วผลมันจะงอกเงยจากการที่คุณลงมือทำนะคะ มันจะงอกเงยขึ้นมาทำให้คุณมีแม้กระทั่งมีโอกาสที่จะเป็นใครที่ธุรกิจมีปัญหาแล้วก็เสียธุรกิจหรือล้มละลายเสียไปแล้ว อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณมันจะจบไป มันจะเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจใหม่หน้าที่การงานใหม่ อะไรใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากมรสุมคลื่นลูกใหญ่มันผ่านไปแล้ว นะคะ อยากให้ชาวราศีเมถุนตั้งสตินะคะ หรือณตอนนี้ใครที่เจออยู่ตั้งสติอดทนหมั่นทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลห้า สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้หนัก แล้วผ่อนเป็นเบาได้นะคะ การทำบุญทำทานรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้าคุณทำให้จิตใจคุณสงบสักอย่างอะไรจะมากระทบมันก็จะไม่มีผล แต่เมื่อไหร่คุณเอาจิตใจตัวเองไปวุ่นวายกับ ปัญหาอุปสรรคมรสุมคลื่นพายุอยู่นะตอนนี้ชีวิตคุณจะไม่มีความสุข คุณจะไม่สงบ คุณจะถูกเหมือนพันธนาการ มันถูกมัดถูกล่าม ถ้าคุณเอาจิตใจไปผูกกับมัน นะคะ ถ้าชาวราศีเมถุนเอาจิตใจไปผูกกับความทุกข์ต่างๆ คุณจะไม่มีความสุข คุณจะทุกข์ตม คุณจะทรมาน คุณจะมืดแปดด้าน คุณจะรู้สึกอย่างนี้ แต่ ทิ้งค่ะ ตัดทิ้งให้หมดความรู้สึกอย่างนั้น ความรู้สึกลบๆ ให้ชาวราศีเมถุนตัดทิ้งออกให้หมด เริ่มต้นใหม่ มีสติมีสมาธิ ปัญหาเข้ามา ต้องบอกว่าในโลกใบนี้ไม่มีใคร ที่จะได้อะไรมาง่ายๆ แล้วไม่มีใครไม่มีปัญหาชีวิต ไม่มีใครไม่มีความทุกข์ ถ้าคุณยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักรสงสารนะตรงเนี้ย ถ้าคุณยังไม่หลุดพ้น มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณต้องเจอ มันมาจากผลการกระทำของคุณในอดีต ถ้างั้นคุณจงนับจากนี้ไป ชาวราศีเมถุนเริ่มต้นใหม่ ปล่อยวาง บอกตัวเองปล่อยวาง มันพูดง่ายแต่มันทำยากเข้าใจ พูดง่ายทำยากนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามากระทบในชีวิตคุณมันพูดง่าย แต่จะทำใจมากับมันอ่ะมันทำยาก ใช่ มันทำยาก ถ้างั้นค่อยๆทำไป ค่อยๆทำโดยการทำสมาธิ รักษาศีลห้า สวดมนต์ แล้วก็ทำบุญทำทาน สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณทุเลาเบาบางลงไปนะคะ ถ้าใครเจอปัญหาอุปสรรคขึ้นชีวิตมรสุมชีวิตอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วเมื่อมันจบไปแล้วให้คุณเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อาจจะหน้าที่การงานใหม่ธุรกิจใหม่ความมั่นคงใหม่ คุณมีโอกาสที่จะได้ธุรกิจคุณกลับมาคืน คุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่กลับมา อาจจะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ นะคะ คือมันณช่วงหนึ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยน มันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างบังคับให้คุณต้องจบ ต้องหยุด ต้องเลิก ต้องล้มไป ถ้ามันถึงจุดเปลี่ยน นะคะ อยากให้คุณคิดอย่างนี้ มันถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันต้องหยุด คุณต้องเริ่มต้นใหม่ ให้ได้ ตั้งสติ ตั้งสมาธิ มีสมาธิ แล้วก็แน่วแน่ แล้วก็ทำต่อไป อย่ายอมแพ้นะคะ ผลตอบแทนความมั่นคง ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง มีโอกาสถึงขั้นกับถ้าคุณผ่านมรสุมลูกนี้ไปได้ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสพลิกชีวิตไปถึงขั้นร่ำรวยด้วยซ้ำ จะอยู่ดีกินดีมีสุขกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ แต่อยากให้คุณผ่านช่วงนี้ไปให้ได้แค่นั้นนะคะ ไม่ว่าการงานธุรกิจการเงินหรือความรักด้วยก็ตามนะคะ อ่ะ ต่อไปเข้าสู่ความรักของชาวราศีเมถุน ถ้ามันไม่ใช่คู่คนไหนที่ไม่ใช่ของเรามีโอกาสที่มันจะจบกันไป หรืออาจจะอยู่ด้วยกันแบบ ทรมาน อาจจะเป็นเพราะว่าผลกระทำในอดีตที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกันมาก็เลยส่งผลให้ชีวิตคู่นี้รู้สึกมีปัญหาอุปสรรครู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตคู่ไม่ว่าคนที่คบกันเป็นแฟนอยู่หรือแต่งงานก็ตามนะคะคุณต้องทำจิตใจให้สงบให้นิ่งอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดต้องปล่อยมันไปพูดง่ายทำยากใช่ถูกต้องแต่ต้องทำให้ได้ เอาวิธีการทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิเข้ามาข่มสิ่งที่ทำให้จิตใจคุณ ไม่สงบจิตใจคุณฟุ้งซ่าน คุณต้องเอาคุณงามความดีต่างๆที่ทำมาข่มมันให้ได้ ประมาณนี้นะคะอันนี้คือแนวทางที่จะข่มไม่ให้จิตใจคุณฟุ้งซ่านหรือคุณบ้าไปกับมันอะไรประมาณนี้คุณคลั่งไปกับมันอะไรประมาณนี้ไม่ค่ะไม่หันกลับมารักตัวเองมีความสุขกับตัวเอง หาความสุขได้ด้วยตัวเองถ้าคุณเหนื่อยคุณล้ามากคุณก็หยุดพักถอยห่างกันออกคนละก้าวถอยหลังคนละก้าวสองก้าวเว้นระยะห่างกันก่อนถ้าคู่ไหน ที่มีเป็นปัญหาไม่ว่าที่ กำลังคบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วถอยกันออกมาก่อนเว้นระยะห่างกันได้ยิ่งดีช่วงนี้ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหานะ และถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปได้ชีวิตรักคุณกลับจะกลับมาหวานชื่นนะคะบางคนอาจจะจบในความสัมพันธ์แล้วเจอคู่ใหม่ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในที่อย่างที่ดีขึ้นและเจอคนที่ดีและก็ถูกใจมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะถ้าคุณผ่านมรสุมเรื่องความรักมาแล้วผ่านไปได้หรือถ้าคุณยังไม่จบกับคู่ของคุณแล้วคุณกลับมาเริ่มต้นกันใหม่มีโอกาสที่ความรักความของคุณจะพัฒนากันไปในทิศทางที่ดีชีวิตคู่จะมีความสุขราบรื่นหรือถ้าที่คบกันอยู่ก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ในขั้นมั่นหมายแต่งงานด้วยซ้ำนะคะถ้าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรอยากให้ชาวราศีเมถุนอดทนอดทนทำกรรมดีเพื่อ ทุเลาส่งผลให้เรื่อง สิ่งไม่ดีต่างๆมันทุเลาเบาบาง ออกหรือลงไปจากชีวิตคุณให้มันลดน้อยลงไปบ้างทำนะคะตั้งสติตั้งสมาธิทำนะคะไม่ต้องกลัว ส่วนคนโสดก็มีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาเช่นกันนะคะคุณจะเจอคนดีหรือเจอเจ้ากรรมนายเวรตอบไม่ได้คนโสดณตอนนี้ขึ้นอยู่กับผล กรรมในอดีตที่คุณเคยทำร่วมกับเขามาถ้าคุณทำกรรมดีร่วมกับเขามาเยอะคุณก็จะเจอคู่ที่ดีเจอคนรักที่ดีเจอคนที่พร้อมที่จะสร้างชีวิตคู่ไปกับคุณสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะแต่ถ้าคุณทำกรรมไม่ดีคุณก็มีโอกาสเจอคนไม่ดีเข้ามาเหมือนกันนะคะตอบไม่ได้ตาดีได้ตาร้ายเสียเอาอย่างนี้ดีกว่าณทุกวันเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปถ้าคุณเจอใครเข้ามาคุณอย่าเพิ่งไป ตั้งความหวังหรือคาดความหวังไว้กับเขาเยอะอย่าเอาใจไปยึดติดหรือผูกพันกับเขาเยอะนะคะ ค่อยๆดูกันไปก่อนนะตอนเนี้ยถ้าคนใหม่นะคะถ้ามีคนใหม่เข้ามาช่วงแรกๆบางครั้งอาจจะเจอคนที่ดีดีก็ได้แต่ต่อไปเขาอาจจะ หน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ถ้างั้นใจเย็นๆถ้าคุณยังโสดแล้วคุณเจอคนใหม่เข้ามาใจเย็นๆค่ะไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆดูกันไปแล้วก็อย่าเอาใจไปผูกกับเขาอย่าไปยึดติดเรื่องความรักมากปล่อยวางเรื่องความรักหาความสุขให้กับตัวเองให้ได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีนะคะอย่าลืมหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอคุณจะผ่านปัญหาและอุปสรรคมรสุมชีวิตนี้ไปได้แน่นอนแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่นคงทางการเงินการงานธุรกิจความรักรอคุณอยู่ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ